ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ เอาให้ชัด ปวดข้อและกล้ามเนื้อบรรเทาด้วยซาโตเจสิกเจลจากญี่ปุ่นอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา คุณผู้ชมกลับมาเอาชัดกันต่อนะครับผมย้ำว่ามีความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ล่าสุดเนี่ยเรามีโอกาสติดต่อไปยังทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดแล้วก็มีการพูดคุยในกลุ่มไลน์ของคุณสิทธายืนยันนะครับว่ามีการอนุมัติหมายจับลุงพลไปแล้วในข้อหาพรากเด็กไปเสียจากบิดามารดาด้วยข้อหาอื่นเพิ่มเติมเป็นอย่างไรรวมถึงบรรยากาศที่นั่นเนี่ยเป็นอย่างไรตอนนี้ทีมข่าวเราครับคุณดุ๊กภูมินทร์สารสมบูรณ์เดินทางไปที่กกกอกที่มุกดาหารและเพื่อจะตรวจสอบทั้งหมดด้วยเราไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณดุ๊กภูมินทร์สารสมบูรณ์นะครับสวัสดีครับคุณภูมินทร์ครับ
สวัสดีครับพี่อาร์ตครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับภูมินทร์ครับยืนยันว่าศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติหมายจับใช่ไหมครับ
อันนี้ยืนยันนะครับว่า ทหารได้อนุมัติหมายจับลุงพล
อืม
เป็นที่แน่นอนแล้วครับ
ครับเอ่อดุ๊กครับย้ำข้อหาอีกรอบหนึ่งครับ
ข้อหานะครับข้อหาก็มีอยู่ทั้งสิ้นข้อหานะครับเด็กอายุห้าปีเป็น
อืม
จาก ดาโดยปัจเหตุอันควรทอดทิ้งอายุไม่เกินเก้าปีนะครับเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนนะครับที่ทำให้เด็กปราศจากแดนนะครับ
ครับ ครับ
เป็นเหตุให้แก่ความตายครับและก็ครับกระทำการใดแก่นะครับสภาพแวดล้อมบริเวณ
ครับ
ที่พบศพนะครับก่อนชันสูตรพลิกศพครับในประการที่น่าจะทำการชันสูตรพลิกศพ
ครับ
หรือผลเปลี่ยนแปลงไป
ครับดูครับดูครับเดี๋ยวพี่โทรกลับกลับไปอีกรอบนึงว่าสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวพี่โทรศัพท์กลับไปอีกรอบนึง
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยววางสายและโทรกลับไปใหม่คุณผู้ชมตอนนี้คุณภูมินทร์อยู่ระหว่างการเดินทางกลับไปที่พื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับยืนยันเมื่อสักครู่อีกรอบหนึ่งจากผู้สื่อข่าวในท้องที่ ว่าศาลจังหวัดมุกดาหารนั้นอนุมัติหมายจับลุงพลเป็นที่เรียบร้อยสิ่งที่ต้องตามต่อไปคือว่าวันนี้เนี่ยอนุมัติหมายจับหนึ่งคนเนี่ยมีคนอื่นเพิ่มเติมอีกไหมหรือกระทั่งจะเพิ่มเติมไปแล้วด้วยข้อหาเดียวกันหรือเปล่าด้วยนะครับประเด็นสำคัญมาอยู่ที่ตรงนี้ครับล่าสุดชุดสืบสวนเนี่ยเขาย้อนกลับไปดูร่องรอยต่างๆหลังจากผบตรแถลงล่าสุดเมื่อตอนเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับ หลังจากนั้นปรากฏว่าว่ากันว่าตอนนั้นหลักฐานอยู่ในมือครบ เพียงแต่ว่าต้องการให้สังคมนั้นอยู่ในความเรียบร้อยปกติเสียก่อนเพราะตอนนั้นเนี่ยกระแสค่อนข้างเทไปในหลายๆทางด้วยกัน กลายเป็นว่าผ่านพ้นไปสามเดือนเศษนับจากเดือนตุลาคม ไล่มาจนถึงช่วงเวลาในการเข้าเครื่องจับเท็จ แปดถึงเก้า คนในพื้นที่มุกดาหารและก็ที่ภูธรภาคหนึ่ง ว่ากันว่าเบื้องหลังนั่นเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญครับ บางคนเนี่ยได้มีการตรวจสอบไปและก็สอบสวนเพิ่มเติมไปหลังจากวันนั้นอีก และไปบวกกับพยานหลักฐานที่มีการเสาะหาและก็ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ทั้งหมดด้วย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับเราอยู่ระหว่างการตรวจสอบกลับไปที่คุณภูมินทร์สารสมบูรณ์นะครับอย่างที่บอกไปคุณภูมินทร์ยืนยันแล้วครับเพื่อนผู้สื่อข่าวหลายๆสำนักก็ยืนยันตรงกันแล้วว่าศาลจังหวัดมุกดาหารนั้นได้มีการอนุมัติหมายจับลุงพล เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้อยู่ระหว่างการติดต่อไปที่คุณภูมินทร์อีกรอบหนึ่งและก็ย้ำว่าตอนนี้ทนายความส่วนตัวที่รับทำคดีความให้ก็คือคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับมีการระบุเมื่อสักครู่ทีมข่าวเราตรวจสอบไปเบื้องหลังและก็ระบุมาในไลน์กรุ๊ปตอนนี้เนี่ยว่าพรุ่งนี้ สิบโมงครับ จะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงข้อเท็จจริงทั้งหมด ทั้งแนวทางในการต่อสู้ต่างๆรวมถึงแนวทางในการที่จะชี้แจงข้อกล่าวหาต่างๆต่อตำรวจด้วยนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นณเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาด้วย เบื้องลึกเรื่องนี้เนี่ยเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ว่าย้อนกลับไปจนถึงช่วงสัก สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย คนเนี่ยไปจับสัญญาณ คนไปจับสัญญาณบางคำบางช่วงจากผบตร และสุดท้ายกลายเป็นว่าพอล่วงเข้าสู่วันที่หนึ่งมิถุนายนเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นจริงๆนี่แหละครับนี่คือหมายจับล่าสุดที่เกิดขึ้นกับลุงพลด้วยคุณผู้ชมผมให้เวลานี้สักครู่เดียวนะครับระหว่างการติดต่อกลับไปที่คุณภูมินทร์สารสมบูรณ์เพื่อยืนยันข้อมูลต่างๆและสอบถามเพิ่มเติมแต่ว่าให้เวลานิดนึงไปที่คดีการเสียชีวิตของน้องฟลุ๊กเนี่ยนะครับ หลังจากที่น้องเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปซ้อนไปกับเพื่อนสามคนปรากฏมีสายสืบตำรวจสน.ดินแดงขับรถมาเป็นขี่มอเตอร์ไซค์มาและประกบกันสุดท้ายรถล้มไปแล้วน้องฟลุ๊กเสียชีวิตล่าสุดมีการเปิดเผยคลิปจากตำรวจออกมาในเหตุการณ์นี้ครับ นี่ครับเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นจังหวะที่ตำรวจนั้นไปเกี่ยวกับรถของน้องฟลุ๊กนะครับ แต่จริงๆเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยมันมีคลิปยาวนี่คือคลิปยาวฮะ คลิปยาวก่อนจะพุ่งออกไปที่ถนนวิภาวดีรังสิตต่อไปแบบเนี้ย นี่ครับฟลุ๊กอยู่ด้านหลังเห็นไหม แล้วก็ตำรวจขี่ประกบมาแบบนี้นี่ครับ ยาวนานมากๆนะครับและเดี๋ยวดูเลี้ยวซ้ายออกไปครับแถวแถวดินแดงอ่าพอเลี้ยวซ้ายออกไปเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าตำรวจก็ยังขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามประกบไปต่อ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ แล้วเดี๋ยวมีจังหวะหนึ่งให้ดูอีกรอบหนึ่ง จังหวะที่ตำรวจนั้นขี่มาด้วยความเร็วประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูจังหวะนี้นะครับดูนะครับ ตะโกนให้หยุดแล้วรถเกี่ยวกันนี่ครับ เกี่ยวกันเสร็จเรียบร้อย ปรากฏว่าหลังจากนั้น ผ่านพ้นไปค่ำคืน ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ผบชนวันนี้ครับมาชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นยืนยันตำรวจไม่ได้มีการถีบแต่อย่างใดครับ
ก็ยืนยันว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็ ไม่ได้ถีบนะ แล้วก็จริงๆเจ้าที่ตำรวจก็บาดเจ็บนะฮะก็อย่างที่ที่ที่นำเรียนนะฮะก็เสียใจจริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเราก็ยังไม่ได้ตกลงใจว่าเยาวชนทั้งสามคนเนี่ย กระทำความผิดหรือไม่เพียงแต่ว่าเราต้องการตรวจสอบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะฮะเนื่องจากว่าเหตุเนี่ยมันเกิดในเวลาตีสองนะฮะ แล้วก็ ก็มีการเนี่ยพยายามเจ้าที่พยายามตำรวจก็พยายามตรวจสอบพยายามหยุดรถนะฮะ ก็ เกิดเหตุเนี่ยซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดนะฮะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะครับ ก็ดีนะ
นี่ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็ยืนยันต่อมีการไปค้นพบที่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ มีการพบยาเสพติดชนิดผง
นะก็จุดนะ กรณีบุคคล
อุปกรณ์เสพอีกจำนวนหนึ่ง
หรือพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะหรือประชาชนผู้ใดมีข้อมูลในเรื่องนี้ก็ยินดีนะฮะ
ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรียบร้อย นี้ไปฟังฝั่งของคุณแม่บ้างครับคุณอนุศักดิ์ไปพูดคุยกับคุณแม่น้องฟลุ๊คครับ
แต่ขอ ความกรุณาเนี่ยให้แจ้งเจ้าที่
ยืนยันว่ายังติดใจสาเหตุการตาย เห็นคลิปที่ตำรวจแถลงเสร็จเรียบร้อยยืนยันแล้วครับว่า เรื่องนี้ต้องเอาผิดให้ถึงที่สุดด้วย และย้ำว่าต้องรับผิดชอบจากตำรวจครับ
แม่มองว่ารถน้องอ่ะไม่ได้ไปเกี่ยวนะคะเขาเข้ามากระแทกเลยค่ะ ค่ะตั้งใจเข้ามากระแทกเลย ไม่จอดก็คือผิดยอมรับค่ะแต่มันน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านั้นก็ยังไม่เคลียร์ค่ะ เพราะว่ามันน่าจะได้อะไรที่ชัดกว่านี้เป็นมุมมุมอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ เรียกร้องสิทธิ์ ความยุติธรรมให้ลูกเรา น้องตามไปค่ะคือน้องก็อยากไปเรียกร้องเหมือนกันในส่วนที่แบบ ก็คือน้องเสียไปแล้วแล้ว น้องยังไม่ได้รับความยุติธรรม ใช่ค่ะ คิดว่าน้องยังห่วงอยู่
เดี๋ยวรอความคืบหน้าชัดเจนในทางคดีต่อไปคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เนี่ยข้างหลังทีมงานเรามีโอกาสพูดคุยกับนายเวรของผบตรนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดี๋ยวตัวนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบและเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาอีกรอบหนึ่งเอาชัดไปคุยตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดจากคุณภูมินทร์สารสมบูรณ์เดี๋ยวกลับมาอย่าพลาดครับ เอาให้ชัด ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ